พูด แล้วหนึ่ง พูดถึงเรื่อง หลักคำสอนของ พระพุทธเจ้าเนี่ยก็ เกี่ยวกับการใช้ชีวิต ของพวกเราอะนะ เราจะ ใช้ชีวิตยังไงให้ มันมีความสุข ให้รู้เท่าทันให้ เห็นตามความเป็นจริง อันนี้เป็นหลักสำคัญนะ ว่าให้เรานั้นได้ นำ ไปใช้ ไปประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่เก็บไว้แค่ในตำรับตำรา หรือว่า ในใครคนใดคนหนึ่ง อย่างพวกเราเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่มีส่วน เป็นผู้มีส่วนแห่งมรดกธรรม แห่งพระธรรมคำสอนที่ พระพุทธเจ้านั้นได้ ทรงค้นพบ เราก็นำไปประพฤติปฏิบัติ นั่นเรื่องของชีวิตของคนเราเนี่ยมันก็คือเรื่องของความทุกข์ และก็ความดับไปแห่งทุกข์นะ ว่าโดยสรุปก็มีอยู่แค่สองเรื่อง อะไรมันเป็นทุกข์ แล้วเราจะดับทุกข์ได้อย่างไรนะ อันนี้สำคัญ นั้นความทุกข์นี่ไม่ใช่ความ ยากจน ไม่ใช่ความเหลื่อมล้ำ ไม่ใช่ความแก่ความเจ็บความตายนะ อันนี้เป็นกฎธรรมชาติครับ สภาพที่ ความทุกข์โดยสภาพของมัน ในความทุกข์ภายนอกอย่างนี้ท่าน มันแก้ไม่ได้ งั้นถ้าเราจะแก้ความทุกข์ก็แก้เหตุของมัน แก้ความอยาก ละตัว ตัณหาอย่างนี้ อย่างเช่นว่ายุงกัดอย่างนี้นะ ยุงกัดเป็นความทุกข์ไหม คัน คันแล้วมันอยากเกาอย่างนี้ ความทุกข์ไหม งั้นถ้าเราควรเกาเราควรเกาตัวไหนก่อน เราควรละตัวไหนก่อน และสิ่งที่เราควรละก่อนคือความ อยากให้หายคัน อันนี้เราเกาก่อนเกาเขาเรียก แต่เราไป เกาก่อนอย่างนี้มันก็ไปแก้ทุกข์ที่ปลายเหตุ แก้ทุกข์ที่ต้นเหตุก็อย่างเช่นว่า มันอยากจะให้หายคันนั่นแหละ มันอยากเกา นั่นการละ ตัณหานี่ก็ จึงสำคัญกว่าการละทุกข์ โดยมากเราจะไปละทุกข์ไม่อยากให้มันทุกข์ ที่จริงก็ทุกข์นั้นมีไว้ให้รู้ท่านว่า ก็รู้อะไรก็รู้อาการคันนั่นแหละรู้ความคันนั้น รู้ว่ามันคัน ไม่ใช่ไปละความคันนะ ความคันไม่ได้หายได้ด้วยการละ ความคันหายได้ด้วยอะไร หายได้ด้วยการเราทำพิธีอย่างถูกต้อง เราจะไปคิดว่า หายเถิดหายเถิด หรือว่ามีวิธียังไง มีวิธีหลายอย่างให้หายคันใช่ไหม เอายามาป้าย เอาไม้มาเขี่ย เอามือไปเอาเล็บไปเกา นี่เป็นวิธีการหรือเป็นมรรค พอเราเกาเสร็จปุ๊บทีนี้ดับความคันหายไป มันก็เขาเรียกว่าดับทุกข์ทุกข์ดับไป แต่ปกติคนปกติเป็นยังไง มันคันก็เกา คันก็เกา ที่จริงก็ถูกแล้วละคันก็เกา แต่ว่าเราต้องแก้ปัญหาภายในด้วย ไม่ใช่ว่าคันแล้วเกาอย่างเดียว แต่ว่าต้องให้มันหายคันก่อนที่จะเกาด้วย คือการดับความอยากก่อน ดับความอยากให้มันหาย ให้มันหาย ให้มันหายคัน แล้วเราก็ค่อย เกา พอเกาแล้วมันก็ หายคัน นี่เป็นการแก้ทุกข์ที่ต้นเหตุนะ ฟังเหมือนกับเป็นเบสิกง่ายๆนี่แหละแต่ว่ามันลึกซึ้งนะ ลึกซึ้งแล้วก็ทำได้ยากเลย นั้นทุกอย่างเป็นเรื่องของการแก้ทุกข์ เราอยู่กันด้วยการแก้ทุกข์นั่นแหละ เรื่องของความทุกข์กับความดับทุกข์ ปัญหาที่ทุกข์ไม่ดับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะดับทุกข์ยังไง บางทีก็ไปดับที่ตัวทุกข์ซึ่งมันดับไม่ได้ ดับให้มันไม่ให้มันแก่มันเจ็บมันตาย ไม่อยากให้มันเปลี่ยนแปลงพลัดพรากอะไรอย่างนี้ ช่วงนี้ก็ เขาให้ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ใช่ไหม คนละครึ่งไหม คนละครึ่ง คนละเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ให้ซื้อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหม มันก็เป็นกระบวนการอย่างหนึ่งเหมือนกัน กระบวนการที่แก้ทุกข์เหมือนกันนะ ความจนเกิดขึ้นเป็นความทุกข์ เราจะแก้ก็มักมีวิธีการยังไง ก็กระตุ้นเศรษฐกิจ ให้คนได้ซื้อได้แลกเปลี่ยนจับจ่ายใช้สอยอย่างนี้ นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการแก้ทุกข์ แต่ถามว่ามันจะแก้ทุกข์ปลายเหตุหรือว่าต้นเหตุอย่างนี้ ถ้าเราแก้ที่ปลายเหตุมันก็ไม่จบ แล้วก็ต้องแจกกันอยู่เรื่อยไป แต่แก้ทุกข์ที่ต้นเหตุแล้วก็รู้ ถึงสาเหตุของ ความยากจนใช่ไหม ความยากจนคืออะไร คือความที่ ไม่มีเงิน ทำไมถึงไม่มีเงิน ไม่มีงาน ทำไมถึงไม่มีงาน ก็ไม่ทำงาน ไม่ทำงานไม่เก็บตังค์ หรือว่ามีตังค์มีเงินแต่ว่าใช้สรุ่ยสร่าย ไม่รู้จักบริหารตังค์อย่างนี้ ถ้าจะพูดถึงเรื่องโครงสร้างมันก็คือเรื่องของ หลักนี้ทั้งหมดเลย นะ เรื่องของทุกข์กับการแก่ทุกข์นี่แหละ นั่นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตเรา มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันต้องเอาไว้ขึ้นหิ้งบูชา แต่ว่ามันเป็นการนำมาใช้ ในการบรรเทาทุกข์ ใช้ในการแก้ไขทุกข์ นะในการที่จะรู้เท่าทันทุกข์ และอยู่กับมันได้ อยู่กับความ ทุกข์ได้อย่างรู้เท่าทันเป็นการยอมรับนั่นแหละ ศาสนาอื่นคำสอนอื่นเขา สอนให้หวาดกลัว หวาดกลัวในความแก่ความเจ็บความตาย หวาดกลัวต่อความแก่เฒ่า หวาดกลัวต่อสิ่งเหล่านี้ นะแต่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรานั้นยอมรับความแก่ความเจ็บความตาย ความพลัดพรากความทุกข์ความเศร้าหมอง ความอึดอัดขัดเคือง ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจอย่างนี้ นะ นั้นการยอมรับทำไมถึงยอมรับ พอยอมรับนี่มันก็แก้ทุกข์ไปได้ละเปราะหนึ่งละ คือใจมันไม่ดิ้นรน นั้นใจที่มันยอมรับทุกข์นี่มันจะ ไม่ดิ้นรน นะ ใจที่ดิ้นรนมันจะคล้ายๆกับ เหมือนกับคนติดคุกใหม่ๆอ่ะ ในช่วงแรกรับ10 วันแรกเนี่ยโอ้จะเป็นจะตาย คนในทุกข์มาก หรือว่าปลาอย่างนี้ เราเอาปลาขึ้นมาไว้บนบก แล้วมันก็ดิ้นกระเสือกกระสนลงน้ำ นั่นสภาพจิตที่มันไม่ยอมรับทุกข์น่ะคล้ายๆกับใจเราไปอย่างนั้นแหละ ใจคนเรานี่ดิ้นรนรุ่มร้อน ก็เพราะว่าด้วยอำนาจของตัณหา ความทะยานอยาก ถึงว่าถ้าเราจะละทุกข์อย่างนี้เราต้องละความอยากก่อน ละที่ต้นเหตุก่อน ก่อนที่จะ มาละที่ปลายเหตุของมัน ก็คือการยอมรับนั่นแหละ พอเรายอมรับความมีความเป็นความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจอย่างนี้ได้มันทำให้ ใจมันสงบลง พอใจมันสงบลงมันก็มีวิธีการที่จะ ออกจาก ความทุกข์เหล่านี้ นะ ในวิธีการเนี่ยก็ มันต้องมีความนิ่งมีความมั่นคงนั่นแหละ อาศัย จิตใจที่มันตั้งมั่น ที่มันรู้เท่าทัน สภาพธรรม ความดิ้นรน การที่กลับมาสังเกต กายสังเกตใจตัวเอง โดยที่เราไม่หลงเป็นเล่นตามมัน ท่านว่าให้ มี สติรู้เท่าทัน รู้เท่าทันความเป็นไปของมัน ของกายของใจ คือการเข้าไปรู้ทุกข์โดยตรง อันนั้นการรู้ทุกข์นั่นเองก็เป็นการละสมุทัย ละเหตุให้เกิดทุกข์ พอสมุทัย มันดับความดิ้นรนทะยานอยากก็ดับไป พอมันดับไปมันก็จะมีวิธีการเป็นมรรควิธีขึ้นมา มรรควิธีในการยอมรับ ความจริงของธรรมชาตินั้น ผลของความดับทุกข์ก็ เกิดขึ้นในบัดดลนั่นแหละ ไม่ได้ รอไม่ได้มีระหว่างขั้น เกิดขึ้นในขณะที่เรา รู้ทุกข์ ขณะที่เราละสมุทัย แจ้งนิโรธเจริญมรรค ฝึกไปตามมรรคดำเนินไปตามมรรค เอามรรควิถีมาใช้ชีวิตในวิถีชีวิตของเรา มองพุทธศาสนาให้มันเป็นวิถีชีวิต ให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันกับ การดำเนินชีวิตของเรา นั้นไม่ว่าเราจะอยู่คนเดียวหรืออยู่หลายคนอย่างนี้ มันก็จะ อยู่ได้มันไม่วุ่นวาย พอเราอยู่กับคนนี่บางทีเราก็ต้องเจอคน อยู่ หลายๆประเภท หลายๆจริต โทสะจริตโมหะจริตบ้าง ราคะจริตบ้าง นะพุทธิจริตวิตกจริตบ้างนะ แตกต่างกันไป ดังนั้นเราก็ต้องรู้จักที่จะ อยู่กับคนแล้วก็เรียนรู้คน การที่เราจะรู้จักคนเราก็รู้จักตัวเองนี่ก่อน เรารู้จักตัวเองก็เท่ากับเรารู้จักคนอื่น นั้นเพราะจิตคนอื่นกับจิตของเรานี่ก็ไม่ต่างกัน ก็ถูกปรุงแต่งด้วยความโลภความโกรธความหลง ความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนี่แหละ เป็น อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน นั้นถ้าเรารู้ตัวเองก็เท่าเรากับรู้คนอื่น นั้นเราก็ต้องมีข้อ วัดให้กับตัวเอง มีจิตใจที่มันมั่นคงเข้มแข็ง นะ ดำเนินชีวิตด้วยความมีสัมมาอาชีพ พยายามที่จะดำเนินตาม คันลองคลองธรรมไว้ อะไรที่มันผิดพลาดก็ เรียนรู้แก้ไข ลดละมัน อะไรที่มันดีแล้วก็รักษาไว้ เพราะว่า โลกทุกวันนี้มันก็ เป็นไปของมันอย่างนั้นแหละ ตามยุคตามสมัยมัน เราเกิดมาเรียนรู้โลกแค่ 70-80 ปีอย่างมากนี่ ก็อยู่ในช่วงนี้แหละ มันก็เป็นของมันอย่างนั้นตามช่วง มันไม่ได้มีเสื่อมมีเจริญ มันเสื่อมเจริญของมันอยู่ทุกขณะไป อยู่แต่ว่าบทบาทของคนแต่ละยุคแต่ละสมัยมันแตกต่างกัน เราจะบอกว่าคนสมัยก่อนนี่ ทุกข์กว่าสมัยเราก็ ไม่ใช่หรอก คนสมัยก่อน มีความสุขกว่าสมัยเราด้วยซ้ำไป เขามีน้อยนั่นแหละ เขาลำบาก ทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำมาแหละ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเนี่ยทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำ เพราะเราอาจจะมองว่าท่านลำบากนะ แต่ที่จริงเนี่ยท่าน มีความสุขของท่านนะ มีความสุขบนความลำบากของท่านนั่นแหละ สบายลำบากก็ ลำบากกายแต่สุขใจ สังเกตดูถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์คนสมัยสุโขทัยเนี่ย เขามีการลงแขกเกี่ยวข้าว มีการร้องเพลงขับร้อง มีประเพณี มีวัฒนธรรมที่งดงาม มันสื่อออกมาถึงความสุขของคน มีพุทธรูปปรางที่สวยงามแบบนี้ เป็นพุทธศิลป์ อย่างพระพุทธชินราชอย่างนี้ ก็สื่อมาจากสภาพจิตนะ ถามว่าคนเขาลำบากมันก็แดดร้อนเหมือนกันนี่แหละ ลำบากอาบเหงื่อต่างน้ำเหมือนกัน แต่ก็มีความสุข ดังนั้นเราอย่าไปตัดสิน คนอื่นว่า คนอื่นนั้นทุกข์ หรือว่า คนอื่นนั้นสุขกว่าเรา แล้วท่านจึงให้เรานะมองตัวเองนั่นแหละ สุขทุกข์นี่ใครทำ อะไรเป็นการปรุงแต่งสุขปรุงแต่งทุกข์ขึ้นมาในใจเรา คนก็ทุกข์ก็เห็นอยู่คนทุกข์ แต่ว่ามันก็ทุกข์แค่ช่วงที่เขาทุกข์มาแล้ว ในช่วงที่เขาไม่ทุกข์ก็มี ไอ้เราก็ไม่เห็นหรอก หรือว่าคนที่มีความสุขแล้วก็เห็นว่าก็มีความสุขนะ แต่ช่วงที่เขาทุกข์ก็มี ก็ไม่ได้แตกต่างกัน ดังนั้นนี่เรา หมั่นมีสติบ่อยๆกลับมาอยู่กับลมหายใจตัวเอง อานาปานสติมีสติตามระลึกรู้ลมหายใจของเรา เป็นอยู่โดยผาสุกนะ มีเขาเรียกว่ามันมี บาดฐานมีที่ทำงานของจิต ฝึกจิตเรา ให้มันมีที่อยู่ มีที่ตั้งหมาย มีที่ตั้งมั่น มันก็จะไม่สุขไม่ทุกข์ตามอารมณ์ ที่เข้ามาปรุงแต่งจิตนะ อานาปานสตินี่ฝึก เราเหมือนกับเข้าไปเกลี่ยจิตของเราให้มันเป็นปกติ ให้มันตั้งมั่น เหมือนกับว่ามันเข้าไปเชือดนิ่มๆไปเชือดกิเลสนิ่มๆไม่โวยวายกระโตกกระตาก เพราะว่าจิตนั้นมันไม่ได้สนใจกับอย่างอื่น มันอยู่แค่ กุศลอยู่กับบุญอยู่กับกุศล อยู่กับอารมณ์เหล่านี้ ซึ่งเราก็ต้องฝึกเอาเองเรานั่นแหละ อย่ารอให้ใครมา บอกสอนเราหรือว่าอย่ารอให้ความทุกข์มันมาทับถมเรามากมายนัก จนว่าเราเอาไม่ทันนะ นั้นก็ทำหน้าที่ของเราไป ตามยุคตามสมัย เหมือนกับเราก็เล่นละครไปนั่นแหละเรื่องนึง มีเราเป็นผู้กำกับมีเราเป็นพระเอก นะเป็นตัวเอก เป็นผู้กำกับบทเอง จะเล่นเป็นตัวเอกหรือเป็นตัวร้ายอย่างนี้ก็อยู่ที่เรากำกับ อยู่ที่เราเล่นบทละครนี้ วาดเขียนขีดเขียนเอาก็โดยการกระทำของเรา โดยความคิดโดยการกระทำโดยคำพูดของเรา มันก็เป็นผลของมันขึ้นมาแหละ มีการกระทำก็มีผลของมัน อันนั้นมันก็อยู่ที่ตัวเรา นะ นั่นเอาตัวเองให้รอดท่านว่า มันธรรมะนี่ก็เป็นวิถีชีวิตของเรา ให้นำไปประพฤติปฏิบัติ เกิดความร่มเย็นสงบเย็นใจขึ้นมา เห็นใครทำดีแล้วก็อนุโมทนาสาธุกับเขานะ เห็นใครทำไม่ดีแล้วก็ ห้ามได้เราก็ห้ามนะ ห้ามไม่ได้แล้วก็แล้วแต่เขาอย่างนี้นะ มีหน้าที่ต้องทำก็ทำไป ตามบทบาทตามวิถีชีวิตของเรา นั่นรักษาใจของเรา ให้มันอยู่กับ สติอยู่กับสัมปชัญญะนั่นแหละเป็นเครื่องดำเนินไป ก็ฝากพวกเราเอาไว้นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน